อาจจะมีสตังค์เสียบมาสักห้าร้อยสามร้อย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูในในคลิป
ก็ถือว่านี่เป็นศรัทธานะฮะเหมือนใน นิทานพุทธกาลเคยเล่า
อย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนลุง
เหมือนในนิทานพุทธกาลเคยเล่าว่า มีเศรษฐี คนหนึ่งนะฮะช้างม้าวัวควายเยอะแยะหมด มีบริวารที่ทางมากมาย อยู่มาก็มี ยาจกเห็นใจคนหนึ่งมีแต่ผ้านุ่งเสื้อก็ไม่มี มาของานทำ
ยังมี
ท่านเศรษฐีก็ถามว่าทำอะไรได้บ้าง
ยังมีอีกเหรอ
เกี่ยวหญ้าให้วัวกินได้ไหม ยาจกคนนั้นชื่อตินาบางก็บอกว่าได้ ให้ข้าวปั้นหนึ่งก็คือมื้อหนึ่งให้ข้าวมื้อเดียวเป็นของแรก ก็เอานะฮะ อยู่มานานวันเข้าความขยันท่านเศรษฐีมองเห็นก็เพิ่มข้าวเป็นสองปั้นให้ตีนบาลน่ะสองปั้น สองสองก้อนน่ะนะฮะตีนบาลก็เห็นชาวบ้านเขาใส่บาตรก็เอามั่ง อีกก้อนหนึ่งกินอีกก้อนหนึ่งทำบุญนะฮะ
เมื่อกี้ได้ สองหมื่นเจ็ดหกแปดศูนย์บวกไปอีกห้าร้อย
อ๋อ แล้วอยู่ต่อมาวันหนึ่ง เศรษฐีก็จะทอดกฐิน ตินบาลก็ทำยังไงเราไม่มีตังค์เราจะทอดกฐินได้ยังไง นะมีผ้านุ่งอยู่ตัวเดียว ตัดสินใจเดินเข้าไปในเมืองเย็บใบไม้นุ่งเอาผ้านั้นซักอย่างเดียวไปขาย ขายได้หนึ่งมาส่งก็คือหนึ่งบาท นะฮะ ก็ไปถามท่านเศรษฐีว่าได้ตังค์มาแล้วบาทนึงเนี่ยแต่ก่อนจะจะมาเนี่ยตอนเข้าไปในตลาดก็ถูกโหฮาเยาะเย้ย นะ สารพัดว่าคนบ้าอะไร